ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พร้อมแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เพื่อนสื่อมวลชนครับ วันนี้คณะกรรมาธิการต่างประเทศขออนุญาต มาแถลงข่าวเรื่องสำคัญนะครับ วันนี้มีท่านรองประธานจุลพงศ์ ท่านสสสุประโชค แล้วก็ท่าน อัคระนะครับ แล้วก็ท่านจิรชยา ท่านชลัด แล้วก็ท่านร่มธรรม มาเกือบทุกพรรคนะครับ ทำงานร่วมกัน วันนี้วาระประเด็นสำคัญของการบรรณาธิการก็คือเรื่องของพื้นที่ตั้งแต่ปี สองห้าสี่สี่ ก็ประมาณ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ เจรจาไป ยี่สิบ กว่าปีก็ไม่ได้ไปถึงไหน รัฐบาลที่แล้วก็มีการเจรจา รัฐบาลนี้ก็ต้องเจรจาต่อเนื่องกันไปอีก ทีนี้ประเด็นเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นว่าอยู่ในความสนใจมากขึ้น หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านฮุนมาเน็ตได้เดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็มีการหยิบยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้กรรมาธิการต่างประเทศก็ได้ติดตามความคืบหน้าในการเจรจาในเรื่องนี้ จึงได้เชิญกระทรวงการต่างประเทศ เชิญกระทรวงพลังงาน เชิญกรมแผนที่ทหาร เชิญสภาความมั่นคงแห่งชาติ เชิญตัวแทนภาคเอกชนสองส่วนก็คือสภาหอก็คือหอการค้าไทยกับสภาอุตสาหกรรมนะครับ มาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการ อยากจะกราบเรียนเพื่อนสื่อมวลชนดังต่อไปนี้ครับ ประเด็นแรกก็คือว่า กระทรวงการต่างประเทศชี้แจงว่ากรอบในการเจรจาพื้นที่ทับซ้อน โอ ซี เอ ทะเลไทยกัมพูชาเนี่ย จะต้องทำตาม เอ็ม โอ ยู สี่สี่ นะครับ ประเด็นที่สอง เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ซึ่งอยู่ในเพรสที่แจกเพื่อนสื่อมวลชน เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เนี่ยต้องยืนยันให้ชัดเจนว่าไม่ได้เป็นการไปยอมรับเส้นเขตแดนทางทะเลที่ลากโดยกัมพูชานะครับ แล้วประเทศไทยไม่เคยยอมรับเส้นเขตแดนที่ลากโดยกัมพูชา ดังนั้นจึงเป็นประเด็นที่จะต้องมาเจรจากัน เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ไม่ได้ไปยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชา เพราะประเทศไทยยึดถือว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทย ตามอนุสัญญาปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ผมอยากจะเคลียร์ให้ชัดเจน ที่มีการเสนอในสื่อโซเชียลออนไลน์ทางด้าน TikTok ทางด้าน สื่อต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง ประเทศไทยยังยึดถือว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทยชัดเจนนะครับ อันนี้ไม่มีข้อสงสัย ประเด็นที่สองครับ ตามกลไกของ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เนี่ยผู้ที่จะมีหน้าที่ในการเจรจาเนี่ย เรียกว่าคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิค ไทยกัมพูชาหรือ เจ ที ซี นะครับ ถ้าเพื่อนสื่อมวลชนเห็นคณะกรรมการร่วมมือ ด้านเทคนิคไทยกัมพูชา ร่วมด้านเทคนิคไทยกัมพูชา ไม่มีคำว่ามือนะฮะ ร่วมด้านเทคนิคไทยกัมพูชาเนี่ย หรือ เจ ที ซี เรียกสั้นๆเนี่ย เป็นกลไกอยู่ใน เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ไม่มีกลไกอื่นที่ไปเจรจานะครับ ดังนั้นบุคคลปัจเจกชน อดีตนายก ที่บอกว่าพบสมเด็จฮุนเซนแล้วไปเจรจากัน ยกนู่นยกนี่ให้จึงไม่เป็นความจริงและก็ทำไม่ได้ตามกลไกในการเจรจา เพราะว่า เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เป็น เอ็ม โอ ยู ที่เซ็นสมัย ที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อดรทักษิณชินวัตรนะครับ เพราะนั้นก็ต้องทำตามกลไกนั้นไม่สามารถไปงุบยิบเจรจากันได้ ตอนนี้เพื่อนสื่อมวลชนอาจจะสงสัยว่า เจ ที ซี หรือคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคไทยกัมพูชาเนี่ย ตั้งหรือยัง เวลามีรัฐบาลใหม่จะต้องตั้งใหม่ทุกครั้งนะครับ ยังไม่ได้ตั้งครับเพื่อนสื่อมวลชนครับ เพราะฉะนั้นจึงยังไม่ได้มีการเริ่มเจรจาอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด นะครับ อันนี้ผมอยากจะกราบเรียนให้เพื่อนสื่อมวลชนได้ทราบ ได้ได้รับคำชี้แจงจากกระทรวงการต่างประเทศว่า เขาได้เสนอเรื่องขององค์ประกอบของคณะกรรมการเขตแดนร่วมเอ้ยคณะกรรมการ ร่วมด้านเทคนิคให้รัฐบาลไปแล้ว ซึ่งก็ต้องรอรัฐบาลไปแต่งตั้งให้ครบถ้วน หลังจากรัฐบาลแต่งตั้งคณะกรรมการ เจ ที ซี เสร็จแล้ว กระทรวงการต่างประเทศก็จะมาดูกรอบในการเจรจาขั้นต่อไป หลังจากเราดูกรอบเจรจาฝ่ายไทย เราก็จะต้องติดต่อฝ่ายกัมพูชาเพื่อที่จะให้เขาตั้งกรรมกรรมาธิการเทคนิคร่วม เพื่อทำงานร่วมกันต่อไป เพราะฉะนั้นยังมีขั้นตอนอยู่เยอะนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับที่อยากจะกราบเรียนเพื่อนสื่อมวลชนก็คือว่า เรื่องเขตแดนเหนือละติจูดที่ สิบเอ็ด องศา กับเรื่องเขตพัฒนาร่วมหรือ เจ ดี เอ Joint Development Area ใต้เส้น ที่ สิบเอ็ด องศา เป็นสิ่งซึ่งต้องเจรจาควบคู่กันไปแยกจากกันไม่ได้ ถ้าพูดภาษาไทยก็เหมือนปาท่องโก๋อะ คือจะมาพัฒนาร่วมก่อนเอาน้ำมันแก๊สมาใช้ก่อน โดยที่ไม่เจรจาเรื่องเส้นเขตแดนไม่ได้นะครับ จะต้องทำควบคู่ขนานกันไปด้วย และเป็นที่น่ายินดีที่ press statement หรือคำ เป็นคำแถลงของท่านนายกหลังการเดินทางมาของ ของท่านฮุนมาเน็ตเนี่ย ก็ได้ระบุชัดเจนครับว่าทั้งสองฝ่ายตกลงจะเจรจาร่วม บน พื้นฐานประโยชน์ร่วมกัน และก็บนประเด็นทั้งสอง สองประเด็นคือเรื่องเขตแดน เหนือ สิบเอ็ด องศา ใต้เส้นเขตแดนเขตพัฒนาร่วม ไปพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ไม่มีประเด็น ที่จะ แตกต่างกัน สุดท้ายครับ เมื่อกี้ผมพูดไปแล้ว ภาคเอกชนเขากระตือรือร้นมาก สภาอุตสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย รวมทั้งสภาหอการค้าสนับสนุนการเจรจาของรัฐบาลให้คืบหน้านะครับ เพื่อเราจะได้น้ำมันหรือแก๊สมา ช่วยสร้างเขาเรียกว่าเสถียรภาพทางราคา มาเพิ่มขีดความสามารถให้ประเทศมาสร้างความมั่นคงทางพลังงาน และท้ายที่สุดเพื่อมาลดค่าครองชีพให้คนไทยนะครับ อันนี้คือสาระที่ผมอยากจะกราบเรียนว่า วันนี้กรรมาธิการต่างประเทศได้ทำหน้าที่ตัวแทนประชาชน ติดตาม การทำงานของฝ่ายภาครัฐ ทั้งระบบและทั้งราชการประจำ ข้าราชการประจำและก็ฝ่ายการเมือง ว่าที่มีข่าวกล่าวหาว่าไปมุบมิบทำให้เสียดินแดนเสียประโยชน์นั้น จึงไม่เป็นความจริงโดยสิ้นเชิงนะครับ ขอตั้งคำถามนิดเดียวครับ ถ้า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มันไม่ดีเนี่ย หรือถ้าการเจรจามันจะเป็นผลประโยชน์ต่อคนหนึ่งคนใดเนี่ย กรมสนธิสัญญาและกฎหมาย กรมแผนที่ทหาร สภาความมั่นคงแห่งชาติ กระทรวงพลังงาน เขาไม่ยอมหรอกครับ เพราะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ครับ ขอบคุณครับ มีมีคำถามใดๆไหมครับ เพราะว่าการมาธิการท่านก็ติดภาระอย่างอื่น มีประเด็นเพิ่มเติมไหมฮะ ชัดเจนใช่ไหมครับ ครับ กรรมาธิการเห็นว่าควร ควร ควรเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชา ซึ่งมีประเด็นย่อยเรื่องเขตแดนกับเรื่องของเขตพัฒนาร่วมไปพร้อมกัน ในกรอบของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพราะว่ากระทรวงการต่างประเทศก็ชี้แจงว่ากลไกที่ดีที่สุดในขณะนี้ก็คือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะครับ และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ อย่างที่ผมเรียนไม่ได้ไปเป็นการ ไปยอมรับเส้นเขตแดนของกัมพูชา แต่เป็นแค่กลไกวิถีทางที่จะไปสู่เป้าหมาย ในตัวมันไม่ใช่เป้าหมาย มันเป็นวิถีทางที่ไปสู่เป้าหมายนะครับ ไม่ได้ทำให้เราเสียสิทธิทางด้านเขตแดน นะครับ เพราะฉะนั้นเกาะกูดเราก็ยังประเทศไทยก็ยังยึดยึดถือว่าเป็นของไทยอยู่นะครับ ครับ คือคือเราต้องยอมรับว่าประเด็นเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทะเลไทยกัมพูชาเป็นเพียงหนึ่งในประเด็นความสัมพันธวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชานะฮะ เรายังมีความร่วมมือเรื่องการปราบปรามการค้ามนุษย์ ความร่วมมือเรื่องคนเข้าเมือง ความร่วมมือเรื่องแรงงาน ความร่วมมือเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องการท่องเที่ยวต่างๆ ทีนี้แล้วมันก็ยังมีเขตแดนทางบกอย่างที่เราทราบ ส่วนเขตแดนทางทะเลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะเจรจากันต่อไป การระงับข้อพิพาทในโลกนี้เนี่ยมีอยู่สามประเด็นที่ต้องทำหนึ่งก็คือรบกัน สองคือเจรจาโดยสันติวิธีสามก็คือไปศาลโลกและก็สี่ไปอนุญาโตตุลาการ แต่ไทยและกัมพูชาไม่รบกันแน่นอนย้ำนะฮะคือคือคำว่ารบอาจจะตกใจคือเราเจรจาโดยทางการทูตและสันติวิธี และกรรมาธิการการต่างประเทศสนับสนุนการเจรจาโดยสันติวิธี โดยวิถีทางการทูต และบรรยากาศทั้งสองประเทศตอนนี้ก็ดีขึ้นมาก เพราะฉะนั้นเราคิดว่าการระงับข้อพิพาทเรื่องนี้เนี่ย โดยการเจรจาโดยทางการทูตจะดีที่สุด แล้วก็แน่นอนครับพอถ้าเจรจาเรื่องพื้นที่พัฒนาร่วมเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การแบ่งปันผลประโยชน์ ทางเขาเรียกว่า hydrocarbon energy นะก็คือ fossil fuel นี่แหละเอาขึ้นมาใช้ประโยชน์ แล้วก็มัน win-win ทั้งสองประเทศครับ ครับ โอ้อันนี้เป็นคำถามที่ยากมากครับผมผมก็เอาใจช่วยรัฐบาลนี้นะครับแล้วก็อยากจะให้เจรจาเสร็จเร็วที่สุดเพราะว่า เสร็จเนี่ย ไม่ใช่ประเด็นแต่เสร็จต้องเสร็จในลักษณะที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์แล้วก็ไม่กระทบสิทธิทางด้านเขตแดนของประเทศไทยด้วย นะครับครับผมก็เอาใจช่วยครับหวังว่าคงคงจะเสร็จ รัฐบาลนี้ถ้าครบสี่ปีผมว่าก็มีอาจจะเป็นไปได้นะฮะ แต่แต่แต่เราคงไม่สามารถตอบได้นะกรรมาธิการเราเราก็เป็นฝ่ายนิติบัญญัติก็เอาใจช่วยครับ ครับก็หนึ่งก็สนับสนุนการเจรจาของของรัฐบาลและหน่วยงานของรัฐต่อไปครับ แล้วก็ยึดถือ เอ็ม โอ ยู แล้วก็มีข้อติงว่าการเจรจาจะต้องไม่กระทบสิทธิทางด้านเขตแดนของประเทศไทย นะครับอันนี้เป็นข้อห่วงใยของคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ แล้วเราก็รับฟังความเห็นของภาคเอกชนด้วยนะครับเพราะว่า ภาคเอกชนก็เป็นฝ่ายขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วภาคเอกชนก็เห็นด้วย เออแล้วแล้วโทษทีมันเป็นประเด็นสุดท้ายคือเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่อ่อนไหว เรื่องนี้สภาความมั่นคงแห่งชาติก็เห็นว่าเป็นประเด็นอ่อนไหว จึงจะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในประเทศกลุ่มต่างๆกลุ่มกลุ่มทั้งหลายที่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นให้เห็นข้อเท็จจริง หน้าที่ของเราคือทำความจริงให้ปรากฏ ที่มันมีภาษาฝรั่งว่า the truth will set you free คือเอาความจริงจะทำให้ท่านเป็นอิสระอย่าปล่อยให้มันมีพื้นที่บิดเบือนเพราะว่ากระแสรักชาติกระแสคลั่งชาติ การจุดประเด็นด้านเขตแดนเนี่ยบางทีเรื่องไม่จริงคนอาจจะเชื่อได้เพราะฉะนั้นจะต้องชี้แจงอย่างเป็นระยะ นะครับเชื่อมั่นในกรมสนธิสัญญาและกฎหมายเชื่อมั่นในกระทรวง การต่างประเทศและเชื่อมั่นในกรมแผนที่ทหารครับเขาจะดูแลผลประโยชน์ของเราครับผม ขอบคุณมากทุกท่านครับรบกวนเวลาตั้งข้อนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ ขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติกันในการต่างประเทศฮะ